อุ้ยอุ้ยเออนี่คือรู้แล้ว
อ๋อคือหยิบอันที่ชอบปะ
ที่มันดึงดูดผมเนี่ย มันคืออันนี้ครับ
เหมือนแล้วซาลาเปา
ไส้อะไรครับ
หมูสับครับ
อร่อยไหมฮะอันนี้
ใช้ได้อยู่หายหน่อย
ขุนพล
นี่เหรอ
ขุนพลนะครับ ขุนพลนะครับ
ยังไงเนี่ย
เปิดมาอย่างนี้คืออะไร
เปิดมาอย่างนี้แปลว่าอะไร
ห้องนอนห้องแรกคือฮาร์ทกับขุนพลครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมาอุ้ยเอ้ยดิคุยแล้วเฮ้ยมาอุ้ยเอ้ยดิคุยแล้ว
ยังคุยเลย
เอาจริงๆนะเหมือนนี่เลยเหมือนเรือนหอเหมือนเรือนหอ
ให้เรือนหอ ให้เรือนหอ
พี่ฮาร์ทเกินไปว่ะพี่อย่างนี้
ให้เรือนหอ
พี่ฮาร์ทเกินไปว่ะพี่อย่างนี้เอาสุดเหรอ
พี่ฮาร์ทครับเอาปองชูเลยเหรอ โยนโยนโยน โยนโยนโยน โยนโยนโยน
สุดเลยอ่ะ
อะไรดีๆนะ เพื่อนบ้านเราอยู่กับอะไรบ้างเนี่ย
เอออยากรู้อะดูห้องเพื่อนไปดูห้องเพื่อนไปอยากเห็นแล้วห้องเพื่อนเป็นไงไป
ไล่แหละเนี่ยคือไล่แหละนี่คือไล่เลย อ๋อเนียนไล่กล้องใช่ไหมโอ้โห ฉลาดดี
คุณนี่มันเหลี่ยมดูจะพูดอะไร
ฉลาดดี
คุณนี่มันเหลี่ยมดูจะพูดอะไรกันสองคนนี้